เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ วาระครบวันภาษาไทยใจสุขสันต์ สืบทอดผ่านเล่านิทานให้ฟังกัน เชิญทุกท่านรับชมทัศนา พระอาทิตย์ส่องแสงอันเจิดจ้า เสียงทาราไหลเย็นเห็นมัจฉา สัตว์น้อยใหญ่ส่งเสียงร้องก้องนภา ใกล้กระท่อมชายป่าแสนสบาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา สองตายายไม่มีลูกไม่มีหลาน มีเพียงแม่ไก่หนึ่งตัวที่เลี้ยงเอาไว้เป็นเพื่อน ผ่านไปไม่นาน แม่ไก่ก็ออกไข่ และฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆที่แสนจะน่ารัก จำนวน7ตัวด้วยกัน แม่ไก่ได้พร่ำสอนลูกไก่ทั้ง7ตัวว่า เราต้องทำตัวดีๆนะลูกจ๋า โดยเฉพาะตากับยาย เป็นผู้มีพระคุณที่เลี้ยงดูแม่และลูกๆทุกๆตัว เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบลูกไก่ทั้ง7ตัวตอบรับ เวลาต่อมามีพระธุดงค์มาปักกลดที่เชิงเขาชายป่าของหมู่บ้าน ตากับยายเห็นเข้าจึงเกิดความกังวลว่าพรุ่งนี้เช้าจะทำอย่างไรดี ไม่มีอาหารไปถวายพระเลย ขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งคิดอยู่นั้น ตาได้เอ่ยขึ้นกับยายว่า ยายเอ่ยเช้าวันรุ่งขึ้น เราทำแกงไก่ไปถวายพระกันเถิด เพราะไม่เช่นนั้น พระท่านจะอดฉันอาหารเช้าแน่ๆเชียวนะยาย ยายก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ตาพูด ในขณะนั้นเอง แม่ไก่ได้ยินเข้าพอดีถึงเรื่องที่ตากับยายคุยกันแต่แรก เมื่อแม่ไก่รู้ดังนั้น ก็โศกเศร้าเสียใจ ทั้งยังสงสารลูกไก่น้อยทั้ง7ตัว ที่จะต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่ยังเล็กๆ แต่ด้วยความกตัญญูรู้คุณของตากับยาย ที่สู้อุตส่าห์เลี้ยงตนมาเป็นอย่างดี แม่ไก่จึงคิดจะแทนคุณของตากับยาย โดยจะเป็นแกงไก่ที่แสนอร่อย เพื่อนำไปถวายพระในวันพรุ่งนี้ แม่ไก่จึงตัดสินใจเรียกลูกๆทั้ง7ตัว มาสั่งเสียเล่าทุกอย่างให้ลูกฟัง โอ้ลูกจ๋า แม่จะลาไปจากเจ้า อย่าได้เศร้าคำควรชวนห่วงหา แม่ต้องไป แทนคุณ ผู้เลี้ยงมา โอ้แก้วตาให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทั้งแม่ไก่และลูกไก่ต่างพากันกอดคอกันร้องไห้เสียงดังระงมไปทั่ว หลังจากที่แม่ไก่กลายเป็นอาหารเช้าให้ตากับยาย ลูกไก่ต่างพากันโศกเศร้าและพร้อมใจกันกระโดดเข้ากองไฟตายตามแม่ไก่ไป ในขณะนั้นเหล่าเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์ต่างพากันซาบซึ้งใจในความกตัญญูของแม่ไก่และลูกไก่ จึงได้รับไปอยู่บนฟากฟ้า มีแสงระยิบระยับเป็นประกายสวยงาม ลูกไก่ทั้ง7ตัวได้ไปเกิดเป็นดาวลูกไก่นั่นเอง ดวงดาวทั้ง7ดวงนี้ ซึ่งประกายแสงระยิบระยับส่องสว่างบนท้องฟ้า คอยประกาศความดี รวมถึงความกตัญญูของพี่น้องทั้ง7นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเราต้องกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ การตอบแทนบุญคุณผู้อื่นทำให้เราพบแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้านำพาความรุ่งเรืองมาสู่ตัวเอง สำหรับวันนี้ หนูขอจบการเล่านิทานคุณธรรมไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ